เอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์วันครบรอบหนึ่งปีให้คุณภรรยากันค่ะ นี่ ลำโพงที่นางอยากได้ ชุดลำโพง แล้ว สุขสันต์วันครบรอบหนึ่งปีค่ะ
เอ้า
อ้าว
จริงเหรอ
ตีผมอยู่
ตัวเองเขาก็มี เอออยากเห็น
มีอะไรเอาของที่ตัวเองอยาก
เดี๋ยว
เอามาแกะเลย
กล้องก็จะตี เฮ้ย
นี่เห็นเขาซื้อแล้วก็บ่นอยากได้นะ
ใหม่ล่าสุดเหรอ
เป็นตัวไนกี้เหมือนกัน
จริงเหรอใส่คู่กัน
ใช่ค่ะ อันเก่าที่ใส่คู่กันมันเก่าแล้วนะ
ว่าตัวเอง ขอบคุณค่ะ มาหอมหน่อย
อืมแล้ว
เขาก็มี
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก่อน
อันนี้ให้ด้วยเหรอ
ที่ตัวเองบ่นว่าอยากได้ตอนนั้นแหละ
ลำโพงเหรอ
เขาจำได้เขาไปซื้อมาให้เลย
อ้าอยากเห็นของเขาเปล่า
อะไรอ่ะ
แต่ว่าแกะลำโพงก่อน
เออ ชอบไหมคะ
ชอบมากชอบอันนี้แต่ว่า
สีขาวนะขาวดำใส่คู่กัน
โอเค
<laughs> นะพบนะคะ
เอ้า ค่ะ
นี่คู่กันแล้วนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
เออบ่นอยากได้นะซื้อให้เลย
มีชิ้นหนึ่ง นี่คุณสามีซื้อให้วันครบรอบนะคะแล้วก็มีลำโพงบอกว่าให้เปิดเพลงให้ลูกฟัง
งั้นอยู่คู่เลย
เขาก็มีนะ
นี่เลยจ้า
นี่ครบรอบหนึ่งปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แกะเลย
กระเป๋าเหรอ
<laughs> ยืมถุง <laughs>
เออ หลุยส์วิตตองนะ
ตอนมันเกิดได้รองเท้ากับนาฬิกาสีน้ำเงินใช่ปะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวมาดูอันนี้กัน
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
เล็กจุง เข็มขัดอ่ะ
<laughs> ดึงดึงดึง
โอ้ จะได้
เดเดมเดเดมเดเดม
อ่ะกระเป๋าตังค์
สีอะไร
เสียเงินด้วย
<laughs>
กระเป๋าตังค์อีกแล้ว
ชอบไหม
ชอบค่ะ